วันนี้มากับทุน 20 ค่ะ ตอนนี้ห้องนี้เขาเรียกว่า 3 ตัด 1 เขาไพ่หลักตอนนี้นะคะ จะใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่หลักและดู 3 เกลอแล้วก็ดูควบคู่กันไป มันตัดแดงไม้นี้ไป player ก่อน เล่น 3 ตัด 1 เหมือนเดิมค่ะ มาลุ้นกัน
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไม้นี้ถ้าจะเล่น 3 ตัด 1 เราต้องเล่นที่ player แต่หนูว่ามีโอกาสที่มันจะตัด ไม้นี้ขอไป banker ค่ะ จะไหลปิงปองนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
เราจะเล่นปิงปองกันต่อนะคะ ไปที่ player
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมอง
เสมอ แต่ก็ยังจะไหลต่อนะคะ ไหลต่อปิงปอง ไปที่ player เหมือนเดิมค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไหลมา4ไม้แล้วนะคะ ขอไหลต่อเลยนะคะ ไป banker ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ยังไหลอยู่ งั้นไม้นี้ตามต่อกันเลยค่ะ ไป player ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน